สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri ดอท คอม สแลช ช็อป ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงจะมาถักนะคะ ด้ามจับนะคะ กระทะเหล็กหล่อ คือตอนซื้ออยากได้มากเลย แบบเอามาทำไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก แต่ไม่ไม่รู้ว่าเวลาที่มันตั้งไฟแล้วมันจับอย่างเงี้ยไม่ได้อะค่ะ มันมันร้อน หนิงก็เลยต้องหาทางแก้ด้วยการถักเจ้าถุงหรือว่าปลอกนะคะ สวมด้ามจับนะคะ พวกกระทะเหล็กหล่อพวกนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถัก อ๋อ ดูอุปกรณ์ก่อนนะคะ ก็จะใช้เป็นไหมผ้ายืดนะคะ ใช้สีอะไรก็ได้ อันนี้หนิงอยากได้สีประมาณนี้ เพราะว่าเวลามันเลอะจะได้เห็นง่ายๆนะ จะได้ซักได้ แล้วก็เข็มนะคะ ใช้ตัวเจ็ดมิลนะคะ ในการถัก มีที่คั่นลายด้วยนะคะ แล้วก็เข็มเก็บงานค่ะ ก็ทำแบบง่ายๆนะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหาของแม่บ้านอย่างเรานะคะ ในเมื่ออยากจะใช้ของแบบนี้แล้วก็ต้องหาวิธีใช้ให้มันง่าย แล้วก็จะได้ใช้บ่อยๆนั่นเองค่ะ เริ่มนะคะด้วยการร้อยไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะ แล้วก็บิด ให้ด้านสั้นนะคะ อยู่ข้างบน เกี่ยวไหม จิ้มลงไปในห่วงนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ รวบ สองหลัก จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็รวบสองหลักแบบนี้นะคะ อันนี้หนึ่งหลัก สองหลักแล้วนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ก็ถักมาสิบหลัก หนิงลืม หนิงลืมขั้นลายไว้อันแรกนะคะ สำหรับมือใหม่นะ เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาจบ อ่า จบงานตรงนี้นะคะ ถักคอทอนะคะ มาสิบหลัก ขั้นลายไว้ก่อน แล้วก็จับนะคะ ให้หน้างานหันมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะดึงปลายด้านสั้นเข้าหาตัวค่ะ เขาก็จะชิดกันแบบนี้นะคะ จริงๆจะใช้เป็นผ้ายืดขนาด สิบ มิลก็ได้นะคะ ก็จะได้เล็กๆนะ แต่ว่าอันเนี้ยหนิงจะทำให้มันใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่ากลัวมันร้อน เพราะมันวันนั้นอะแบบจับไปก็แบบร้องจากเลยนะคะ มันร้อนมาก อ่า ต่อมานะคะก็ จิ้มตรงที่เราคั่นลายนะคะ ในหลักแรกนั่นเองค่ะ เอาที่คั่นลายออกก่อนนะ เกี่ยวไหมนะคะ หนิงจะถักวนก้นหอยนั่นเองนะคะ ก็คือจะไม่มีการรอห่อนะคะ รวบไปเลย แบบนี้ ถักคอทอนะคะ แบบเดิมเลยนะคะ ไปในทุกๆหลัก โดยที่เราไม่ต้องเพิ่มหลักแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หนิงก็จะถัก แบบนี้เลย ก็คือคอทอไปทั้งหมด สิบ หลักนั่นเองนะคะ ก็ถักแบบนี้นะคะ ไปจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ ก็คือ ยาว ยาวไปถึงตัวด้ามเขาตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวก่อนจะขึ้นแถวใหม่นะคะ หนิงจะทำการเก็บปลายไหมก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอมันยาวไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเก็บยากนะคะ ดึงให้มันชิดขึ้นมาอีกนะคะ อันนี้ถักแบบว่า เอาไว้สนองความต้องการของตัวเองนะ เพราะว่าต้องใช้ไง อยากจะใช้กระทะเหล็กใช่ไหม ก็ต้องเนี่ยค่ะ หนิงจะเก็บแบบซิกแซกอย่างนี้นะคะ ก็คือร้อยไปตาม ไปตาม หลักต่างๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือมันก็จะเป็นด้านในของตัวงานนะคะ เลือกใช้ ไหมที่หนาเพราะว่าเออมันร้อนมากจริงๆอะค่ะ ถ้าเราใช้เป็นเส้นเล็กหรืออะไรเงี้ย เอาไม่อยู่จริงๆนะ เพราะว่าอย่างวันก่อนนะคะ หนิงก็ใช้แบบ ผ้าขนหนูเลยนะคะ เวลาจับ เพราะหนิงเอาไปตั้ง ตั้งไฟใช่ไหมคะ แล้วก็ เอาไปทำไข่ดาว ไม่ต้องตัดนะคะ ก็อยู่ข้างในอย่างนี้อยู่แล้ว นี่นะคะ อันเมื่อกี้เป็นด้านในนะ อันนี้คือด้านนอก งานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย ก็จะใหญ่ ปึ๊บ สวมเข้าไป ตรงนี้ก็อาจจะหลวมนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้มันใหญ่ไว้ก่อน แล้วเวลาจับใช่ไหมคะ ให้ยาวยาวมาถึงตรงขอบตรงนี้เลยนะคะ เพราะตอนที่เราใช้งานเนี่ย เราแทบจะไม่ได้จับเขาเลยนะคะ เพราะว่าจะตั้งไว้กับเตาเลยอะ แต่ว่าเวลาที่เราจะหยิบเขาออกมาจากเตานะคะ เราถึงจะสวมเข้าไปแล้วก็ จับออกมานะ อันนี้หนิงเคยเอาไปทำที่รองรองหม้อนะคะ เดี๋ยววันไหนจะถักที่รองหม้อให้ดูนะ เพราะว่าเคยเอาหม้อร้อนๆนะคะ มาตั้งก็คือเขาไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะเลอะเท่านั้นเองอะนะ ก็ต้องทำใจพวกไอ้พวกที่รองหม้อรองจานอะไรเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักจนได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ กระทะที่ใหญ่กว่านี้ เราอาจจะเพิ่มหลักได้นะคะ เราต้องดูที่ด้ามของเราเป็นหลักนะคะ ของหนิงอะมันไม่ได้ใหญ่มาก มันเล็กๆอะค่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งนิดเดียวเอง แต่ว่าหนิงก็ทำ ใหญ่เวอร์ไว้ก่อนนะคะ สำหรับอันนี้ เนี่ยค่ะ เราก็ขึ้นแถวต่อไปเลยนะคะ ดึงให้ให้แน่นก่อนนะคะ แล้วก็จิ้มขึ้นแถวต่อไป เนี่ยค่ะ หนิงก็จะคั่นลายไว้ตลอดเลยนะคะ สำหรับอันแรก แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาพบกันนะคะ ช่วงที่ เอ่อ จะจบงานนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ ทีนี้นะคะหนิงก็จะเก็บงานนะคะ ด้วยการรอหอในรอบๆตัวงานเลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะจบงานนะคะ พวกนี้จะต้องซักบ่อย เพราะว่าบางทีเขาจะเลอะน้ำมันนะคะ ก็ต้องทำที่แขวนให้เขานิดนึง เป็นโซ่นะคะ สี่ ห้า หก เล็กนิดเดียวพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเกะกะ อุ้ย จิ้มลงในหลักเดียวกันนะคะ แล้วก็ รอหออีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือเน้นประโยชน์ใช้สอยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีห่วงเล็กๆนะ เดี๋ยวหนิงจะเก็บไปไหม ทำอย่างนี้เพราะว่าจะได้ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะหลุดนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะค่อยๆ เอ่อ ดันนะคะ จริงๆมันต้องเก็บจากข้างในแต่มันเก็บยากนะ เนี่ย เราก็สอดด้านในนะคะ โดยที่ไม่ ไม่ให้เข็มเขาโผล่มาข้างนอกตรงช่วงนี้นะ ก็ดึงปลายไหมนะคะ แบบนี้ แล้วก็ตัดเลย นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย วิธีใช้ใช่ไหมคะ ก็แบบนี้ค่ะ เวลาที่เราทำอาหารเสร็จนะคะ ก็ปึ๊บเข้าไป จับเป็นด้ามจับกระทะง่ายๆนะคะ แบบนี้เลย ไม่คิดว่าไม่ร้อนแน่นอนนะคะเนี่ย เพราะว่าทำขนาดเผื่อไว้ใหญ่มาก จับก็กระชับมือนะคะ เดี๋ยวทำแบบอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะลองทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าต้องใช้หลายชิ้นแน่นอนเลยค่ะแบบนี้ เพราะหนิงดาวไข่ทุกเช้าเลยนะคะ ที่บ้านจะมีไข่ไข่เป็ด เก็บไข่เป็ดแต่เช้าทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทำไข่ดาว ไข่เจียวอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็ใช้ไหมไปนิดเดียวเองค่ะ ใช้น้อยมาก แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ก็หาซื้อได้ที่ร้าน NingSiri ดอท คอม สแลช ช็อป นะคะ หรือว่าเข้ามาถามกันที่ Facebook Fanpage นะคะ NingSiri Crochet ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะ สวัสดีค่ะ